ยายเลี้ยงเพิ่นคือบ่มาขออันเอาไปอัดยา
ดอกหญ้าสวยมากเลย
อาจารย์ยานินมาจากขอนแก่นอันนี้อาจารย์จูมาจากสกลจ้ะเพิ่นเฮ็ดขมิ้นชัน
จ้า
บัดนี้พามาเบิ่งหญ้าคือพามาเบิ่งหยังคือว่ามา
นำกันกับเฮานี่ล่ะจ้าอันนี้ไอ้พี่อานินแนวต้นมะนาวต้นมะพร้าวต้นนั้นเป็นแนวกั้น ฝั่งที่เจ้ายืนอยู่นั้นคืองานทดสอบฝั่งนี้ไปจนถึงสีชมพูนั่นคืองานเกษตรกร
ของแม่ เกษตรกร
งานทดสอบหยังพี่พี่คือเห็นแต่หญ้า
แม่น
อุ
มันตายแล้วก็
เอา
้ยนี่
ปล่อยให้มันขึ้นเลย
ค่อยมีหลักฐานแปลงมันตอนที่มันขึ้นมาใหม่ ๆ แล้วมันงามมากนะ
เอองาม
อ่า
อ่าถามหัวหน้าหลิวนี่งาม
ฟังทางนี้งานทดสอบ
งานงานเกษตรกรฝั่งนั้นไปที่ยังเหลืองเหลืองหลงเหลือต้นอยู่คืองานทดสอบงาม
งานเกษตรกร เหลืองเหลืองทางไกลๆน่ะงานทดสอบป้าถ้ามันยุบคักแต่ไกล
แปลงนี้เป็นแปลงแรกที่มีอาการของต้นเหี่ยวยุบลง
คือเขาใส่ นี่ค่ะของเรายังเหลือร่องรอย
อืม
แล้วหนูให้เขาเอาไตรโคเดอร์มามา
ของเรายังเหลือร่องรอยอยู่
เออ
มาพ่น
อันนี้คือมันจะยุบมันน่าจะเก็บผลผลิตได้แล้ว
มาพ่นซ้ำอีกรอบนึง
อืม
แต่
มันแห้งคักแล้วเนาะ
เห็นไหมนี่มันก็ยังนี่งานทดสอบพอยังพอเหลือนี่เพราะว่าเป็นงานทดสอบไง
มันจะอยู่ แต่ว่านี่ก็ปล่อยไว้ได้นี่เราสัก
ปล่อยได้
ฮอดยามพุ่นละเราค่อยเก็บมัน
อันนี้แปลงนี้ใส่ไตรโคเดอร์มา
แปลงนี้ใช้ไตรโคเดอร์มากับไอ้นั่นแปลงนู้นไม่ได้มีไตรโคเดอร์มาแปลงนู้นไม่ได้ทำอะไรเลยใส่แต่ปุ๋ย
ทั้งนี้เราได้เอาหญ้าอยู่แม่นบ่มันคือแบบ
เอายาคือกัน
เอาหญ้าดีมาก
อ๋อ แต่ว่าแต่ว่าหมายถึงว่ามันช่วงนี้แกยังไม่ได้ตัดเนาะใช่ไหม
คืออันเนี้ย เอาหญ้าหญ้าเนี่ยจะไม่มีเลย
เอายางาม
อืม
งามเลยค่ะ
เป็นเกษตรกรรายแรกที่หนูบอกว่า เขาบอกว่าพ่อน่ะแกบอกว่า
ทำได้ดี
มันฟุบลงตั้งแต่แกเอาหญ้า แกเลยบอกว่ามันเป็นเพราะว่าเราเอาหญ้าหรือเปล่า
อืม
มันถึงเป็นเชื้อโรค
ค่ะมันเป็นเชื้อในโต
หนูก็เลยบอกว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของเชื้อเชื้อโรคอะว่าการที่แบบพอมันจากต้นหนึ่งแล้วเรา
บ่มันเป็นเสือมันอาจจะไม่ เรามากระทบกระเทือนอืม
งามงาม
ไปโดนต้นหนึ่งแล้ว
อ่า
เป็น
เราเดิน
แล้วมันมัน
ปีแรกที่โอ๊ย
ไปอีกต้นหนึ่งมันก็เลยลาม
ก็เลยระบาดอืม
จ้างเพิ่นมาเสียหญ้าขึ้นงามทีแรกขึ้นงามเลย
สวยสวยมีรูปให้เห็นเลยว่างาม
อืมอืม แม่อย่าเพิ่งหมดกำลังใจเด้อปีหน้าเอาไหมเนาะค่ะเนาะ
ชัดเจน
แม่เราถอนแม่
แม่ละสองปีแล้ว
สองปีแล้วแม่เห็นนางสิ
เออเอาไหมเอาไหม เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์เหลียวปีหน้า
ทั้งจ้างคนทั้งไถทั้ง
ปีปีแรกน่ะ แม่ปลูกอยู่ฝั่งนู้น ก็เป็นอย่างนี้แหละ
ปีหน้าสิเฮ็ดอีกบ่คะนี่จั่งใดฮึ
ตายไปเลย คุ้มเฮ็ดคือเก่าล่ะ
หรือเพราะฉะนั้นต้อง
บ่ต้องเฮ็ดหลายขนาดนี้
เจ้า
หรือต้องเอา
บ่ต้องเฮ็ด
สิไปไปเฮ็ดไป
หัวพันธุ์มาจากหม้องอื่นเลย
ลดลง
ลงใส่บาทที่นี่
เฮ็ดลดลงเฮ็ดพื้นที่ลดลงเขาบ่ต้องเฮ็ดหลายขนาดนี้
บ่ต้องปลูกหลายก็ได้
เออเฮ็ดเฮ็ดจัก
ต้องปลูกหลายแต่ว่าหลิวต้องไปเอาหัวพันธุ์หม้องอื่นอย่าเอาอันเก่า
เฮ็ด จัก จักเครื่องซ้ำอืม
หนูก็จะใช้หัวพันธุ์จากที่อื่น
เพิ่นได้
ไม่ถ้าใช้หัวพันธุ์นี้ต้องชุบต่อก่อน
ไม่ไม่ถ้าเป็น
มันชุบไม่ได้
ถ้าชุบมันก็
ร่องอยู่แล้วไม่ต้องเสี่ยง
มันต้อง
จะติด
ไม่ต้อง
อินทรีย์
อ่า
เสี่ยงใช้เลย
อันนี้นี่คือมันเป็นพันธุ์พันธุ์ของแม่ฝั่งนั้นฝั่งนี้เป็นพันธุ์ตังหนึ่งของหนู
ชุบ อืมอืม
หรือเอาพันธุ์มาใหม่เลย
อืม หาพันธุ์เอาพันธุ์จากแหล่งที่ปลอดปลอดกว่า
แต่ว่าฝั่งนี้น่ะได้ใส่ไตรโคเดอร์มาแล้วก็ได้เอามาพ่นอีกรอบหนึ่งเอาใหม่เนาะ
จ้า
อืม
มันก็เลยพอพออยู่ได้
พออยู่ได้
อืมอืม
อันนี้มันพออยู่ได้มันยัง
แต่ฝั่งนู้นไม่
ต้นใหญ่อยู่
ยืนต้น
ใส่อะไรเลย
ตายหมดเลย
อืม
ตายตายก่อนนะตอนขึ้นมางอกๆใหม่ซี่ตัวบอกซี่ด่าแล้วแสบเดี๋ยวเราก็แบบว่าได้ขายได้ราคาดีมากเลยเด้
อร่อยมากเลยใช่ไหม คุณภาพดี อร่อยใช่ไหมกรอบใช่ไหมอืม
คุณภาพดีอร่อย
พันธุ์หยังคะแม่กลมสาลีหรือพันธุ์อันแป้นนี่
อันท่านนั่น
ก็เอาถุงพลาสติกไว้ข้างในอยู่
กิมจู
อ๋อกิมจูป้าด
นั่นเอง เออ
ไม่ตอนแรกก็ใช้กระดาษนั้น
ตอนแรกก็ใช้กระดาษอย่างเดียว
กระดาษหน้าเดียว
เห็นไหมเราแนะนำให้เอาถุงพลาสติกไว้ข้างในก็ถุงพลาสติกอยู่ข้างในเห็นไหมนี่
อ่า การผลิตให้ได้คุณภาพนะคะ
เธอจะเอาอะไรมากมายซีซีนี่เฮ้ย
นี่เขาจะห้องห่อถุงกระดาษก่อน
โอ้ยต้องจัดการเลย ต้องถ่ายให้ชัดเจน
แล้วก็เอา
อ่า
นะไม่งั้น
ห่อถุงพลาสติก
ใช
หาไม่
ก่อน แล้วก็
่ต้องห่อ
เจอ
ห่อถุงกระดาษข้างนอกเออ
ถุงพลาสติกก่อน เรานี่แหละมาแนะนำว่าทำอย่างนี้มันถึงจะปลอดภัย
ได้คุณภาพอืม มันจะไม่มีโลหะหนักเข้าไปปนเปื้อนอยู่ในผลผลิตของเรานะคะ
ต้องที่สุด แปลงนี้แค่ขายฝรั่งกับมะนาวก็
ก็คุ้มแล้ว
อ่า
อ๋อ
ก็พออยู่ได้ค่ะค่าไฟค่าน้ำค่ะ
เออฝรั่งเรางามเด่น
พออยู่ได้
ตรงนี้ก่อนหน้านั้นปลูกถั่วลิสง
โอ้ยสูงพอกันเลยเอา
อ่า หลังจากถั่วลิสงเราก็เอาปอเทืองมาลง
ตักใส่อันนี้ เอาเอาปอเทืองมาวาน
อืม เป็นปุ๋ยด้วยค่ะเนาะ
พวกศูนย์นั่นพัฒนาที่ดินเขาเอาเฮ็ดมาให้กับวาน
โอ้ ค่ะค่ะ
ปรับปรับดินไปเพราะว่าใส่นั่นซ้ำๆว่าซั่น
แม่คือเฮ็ดรอบโคนดีค่ะค่ะนี่บ่มีหญ้ามีหยังเลยเนาะนี่เนาะ
จะเอาพึ่งแล้วหมู่บ้านนี่จนคำเพราะว่ามันนั่นหญ้ามันคุ้มโค่น
อืม เราก็มาดูแลแต่รอบๆนี่ก็ดีเนาะค่ะเนาะนี่บ่ให้มันมี
จ้า รอบนี้ก็ มาหาอันนี้ซิมแหม่มันบ่เหลือเท่านี้
ไอยังซิม
อ่าซิม
มามามาบ่ซิมดอก
จ้าคำละบ่
มาชมพาไปชมปังนาวค่ะ
นั่นพ่อ นั่นพ่อ เดี๋ยวให้ซิมก่อนหัวหน้าเพิ่นมาใหม่ก็สิอยากรู้รสชาติ
บ่ซิมดอกเพราะว่าพ่อแล้วพออันกระทกโลกไปฝากแล้ว
พ่อสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันลนนั่นโอ้พ่อเจ็บละบ่
สวัสดีค่ะ
ถ้ามันหน่วยใหญ่เปิดต้นใหญ่พุ่นล่ะกันสิมาเอา
เกษตรอินทรีย์เฮาเนาะค่ะ
ครับ
จ้า
อาจารย์ยานินเพิ่นมาจากขอนแก่นจ้ะอาจารย์จุ๋มเพิ่นมาจากสกลเมื่อวานไปเบิ่งของสกลนคร
ขยัน เบิ่งบักนาวเรา
ของเพิ่นปลูกบ่งามก็เลยไปโม้ไว้ว่ามาเบิ่งของกาฬสินธุ์ว่าซั่นงามเป็นตาหน่ายว่าซั่น
อาจารย์อาจารย์หลิวว่าอยู่นี่ก็มีกัน
อันใด
นี่แล้วขมิ้นนี่แล้ว
งามบ่บัดนี้
บ่ลืนกันดอกบ่ลืนกัน
งามตัวนั่น ยืนอยู่ตั้งบักหลายนั่นแต่ว่าสิได้หลายมันก็อีกฝั่งทางนั้นนี่บ่เฮาบ่บอก
บักนาวนี่คือสิได้หลายเนาะพ่อแต่ละมื้อเก็บคุมื้อเลยบ่คะ
มันบ่มีนั่นแต่มันบางอะตัวเดี๋ยวนี้วานนี้หันบ่เห็นฮอดใบพุ่นนี่
อ๋อแม่นบ่คะ อู้แต่ว่านี่ดกคักอยู่เดะค่ะนี่หนูแนมเบิ่งนี่ก็ว่ามันดกคักอยู่
แม่นบ่บ่เห็นฮอดใบพุ่น
นี่แบบ
ถาม ถามหัวหน้าเหลียวเปียงเหมือนทำมาประจำเลย
นี่แบบ นี่แบบอินทรีย์นะ ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีเลยแต่ว่าใช้ปุ๋ยอินทรีย์แล้วมะนาวมันค่อนข้างที่จะ
ดกเนาะ ค่ะ
ชอบใช่ไหม
ไอ้นี่ได้กับปุ๋ยอินทรีย์เนาะ
เนี่ยเห็นไหมแบบว่า
มันเซนซิทีฟมากกับปุ๋ยอินทรีย์แล้วก็
อันนี้ปุ๋ยพ่อใส่ดีมากเลย
ดกมา ก
บ่เป็นโรคเนาะ
ดกมากจนแบบ
บ่เห็นฮอดใบเพิ่นว่า
มือ
บ่เห็นฮอดใบแล้วว่ะ
มือละพันนี่น้อยเอ้า
ก็ ประคองอะไรเขามาอยู่ประจำอยู่แถวนี้ก็เลย
อืม
มือละพันนี่น้อยน้อยเบิ่งเบิ่งเราใส่ปุ๋ยจน
วานหนึ่งหันเก็บมือละ แปดร้อยมือละพันเก็บออก จนว่ามันต้นสิหัก
ต้นนี้ก็ยังหลายอยู่เดะพ่อนี่หนูว่ายังดกอยู่เดะนี่
อุ้ยมันบ่ดอกดอกนี่
นี่มันลดลงเยอะนี่จนแทบจะไม่เหลือแล้วถ้าเป็นหนูหนูบอกว่าไม่เหลือแล้วนี่
อ๋อนี่ก็ยังดก นี่เราก็ยังว่ามันดกอยู่นะหลิวนี่
จริง จริงพี่ยานิน
อ่า
ถ้าพี่ยานินมาเห็นตอนที่มันเยอะ มันแทบจะไม่มีใบเลยจริง
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวสิมาเยี่ยมตอนนั้นเกษตรกรหลิวมีแต่ผู้เก่งๆเว้ย
ว่าใครมาดูดอกเกษตรกรข่อยมีแต่คนหาหาข่อยบ่ให้เขามา
เอาลองชิม เดี๋ยวหนูสิล้างให้เบิ่ง
โอ้
มาตอนมันหมด
มันดกมากเลยเด้ค่ะนี่หนูก็ยังว่าเนี่ยขนาดว่าบ่ดกนี่หนูก็ว่าดกคักเนี่ย
จ้ะ อัน แม่บ่แม่นบ่แม่นเว้าเก็บมือละสี่ห้าร้อยหน่วย
อ๋อค่ะ
มันสิกองลง อันนี้งดงดบ่แม่ค้าบ่ได้ส่งแม่ค้าเลย
อันนี้คือหน่อยแล้วมันบ่คะนี่
แม่ค้าเขาสั่งเทื่อละสามร้อยหน่วยเทื่อละสี่ร้อยหน่วย
มะนาวอินทรีย์
หมดเลยไปเอาสวนอื่นมาป้อนเข้าเจ้าเดียวนี่นะ
เออมะนาวอินทรีย์
ไปเอาไปเอาสวนทั้ง
โอ้เราตอนกิ่งพร้อม อ้า
หนองไผ่ทั้ง
ของผู้ใด
คักอีหลี
มันมีสวนมัน
ตอนกิ่งไว้แล้ว
มะนาวนี่นะส่วนค่ะเขาเจ้าว่าสวนนี่งดแล้วมันมันบ่หลาย
จ้ะ
มันบ่ทันแก่ซ้ำอีก
ป้าเป็นปุ่มอยู่
เอาคู่กันบ่นั่น
ผู้คู่กับสร้าง ผู้คู่กับสร้างผู้มากินบักซี่ดาอยู่นี่ว่าซั่น
ตาอันนั้นดิมากระทกโลกเขาดิ
เอาไปผมเยอะจะเอาไว้ผม
<laughs> ยางดกเลย
มา
มะนาวอินทรีย์อุ้ยขนาดแกว่าไม่ดกนะเนี่ย
จัดตัดเลย นี่มันกัดบ่ขาดที่เป็น
ไก่
ถ้าอยู่ศูนย์ผู้พัน
หามีด
นี่ฝรั่งอินทรีย์
เมื่อมัน
ฝรั่งอินทรีย์จะต้องแบบว่าลูกแบบไม่ต้องสวยเนาะแต่ต้องอร่อยใช่ไหม
นี่สวย
หวาน
อยู่ใน
สีม่วงบ่
รสชาติดีใช่ไหมอืม
ไม่สีม่วงบ่
บ่แล้วสีเหลืองกัน
สีเหลืองอ๋อคือสิบ่ใหญ่
บ่ใหญ่หาผู้ผมไปอบรมมาเป็นหยัง
นั่นถามผู้เพิ่นอยู่ติดกับศูนย์ผู้พัน
โอ้ดกคัก
ศูนย์ผู้พันเดี๋ยวผมไปอบรมมา
ขนาดแล้วว่า หน่อยแล้วก็ยังดกคัก
ลูกบ่ใหญ่นี่ตอนนั้นน่ะไปมันพ้นหน้าแรงอะไรพวกนี้
ว้าฝรั่งอ่ะอร่อยมากพี่จุ๋มเติมชิม
ค่ะเขาก็จะเฮ็ด
อร่อยมากใช่ไหม
อยู่อันโค้งเหล็กไหม โค้งเหล็กข้างอันเป็นซุ้มเขาไหม
อัน ของผสมผสานเนาะแม่นบ่ค่ะซุ่มซุ่มไว้เรื่อยค่ะน่ะ
แม่นอยู่อันแม่งมองสมผสมผสานน่ะ
ผสมผสาน
นั่นน่ะ ผมไปอยู่หัน สาม